เปิดเรื่องย่อทิชาสองตอนสุดท้ายจุดจบเป็นยังไงค่ะ ซีรีส์ทิชาทางช่องวันสามสิบเอ็ด กำกับโดยกู่เอกสิทธิ์ตระกูลเกษมสุข ซึ่งมาถึงสองตอนสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความเข้มข้นและความหน่วงในทุกฉาก โดยเฉพาะการปะทะระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้ทิชาและบุษราที่ทำเอาเรตติ้งพุ่งสูงถึง สามจุดสองหก ทั่วประเทศ และ สี่จุดห้าสอง ในกรุงเทพจนช่องวัน สามสิบเอ็ด ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งค่ะ ในตอนสุดท้ายสงครามประสาทระหว่างทิชาและบุษราถึงจุดพีค เมื่อทิชาแอบปล่อยคลิปเสียงของบุษราจนทำให้เกิดความอื้อฉาว งานนี้ผู้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่และถูกจับตามองจากทนายสายหื่นอย่างเมธี ขณะเดียวกันพัชชัยที่กำลังจะสร้างครอบครัวกับทิชาต้องเผชิญกับความจริงในอดีตของทิชาที่เต็มไปด้วยการโกหกและความสับสน จึงต้องตัดสินใจว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร ซึ่งมาช่วยกันลุ้นในสองตอนสุดท้าย อี พี เจ็ด และ แปด วันจันทร์ที่ สิบหก และอังคารที่ สิบเจ็ด ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ว่าการต่อสู้ระหว่างทิชาและบุษราจะจบลงอย่างไร ใครจะอยู่ใครจะไปค่ะ